รู้ไหมครับว่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่หลาย ๆ เรื่องเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นแบบตู้มตามอลังการเลยนะครับ แต่กลับเริ่มต้นขึ้นแบบเงียบ ๆ เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์โลกครั้งสำคัญครั้งนี้ ที่เริ่มต้นจากการกลับมาเจอกันอีกครั้งของคนกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่ง ซึ่งการพบกันครั้งนี้นี่แหละครับ ที่จะนำไปสู่การแสดงธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้า เอาละครับ เรื่องราวที่ว่าด้วยธรรมะครั้งแรกที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย เป็นเหมือนกับปัญหาใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบคำตอบแล้ว และพระองค์ก็กำลังจะเปิดเผยคำตอบนั้นให้กับสหายเก่าทั้ง 5 ของพระองค์ได้รับฟังเป็นกลุ่มแรก เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นตรงนี้เลยครับ การกลับมาพบกันอีกครั้ง ที่มันไม่ใช่แค่การเจอเพื่อนเก่าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตั้งใจเลือกเขาให้เป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะได้ฟังธรรมะที่พระองค์เพิ่งค้นพบสดๆร้อนๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพของพระพุทธเจ้าที่เพิ่งตรัสรู้ ผู้ที่ค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่มาหมาดๆกำลังเดินทางเข้าไปหากลุ่มปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 อดีตสหายที่เคยร่วมปฏิบัติแบบสุดโต่งทรมานร่างกายอย่างหนักหน่วงมาด้วยกัน ก่อนที่จะแยกทางกันไปเพราะความไม่เข้าใจกันในตอนนั้น และแล้วช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกก็มาถึงครับ ในคืนวันเพ็ญเดือน 8 ที่เรารู้จักกันในชื่อวันอาสาฬหบูชานั่นเอง คืนที่พระจันทร์ส่องสว่างเต็มดวง เหมือนกับมาเป็นสักขีพยานให้กับการแสดงธรรมครั้งแรก ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล เอาละครับ พอทั้งหมดอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว พระองค์ก็ทรงเริ่มต้นเทศนา โดยชี้ให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ ที่นักบวชหรือคนที่แสวงหาทางพ้นทุกข์ในยุคนั้นกำลังเผชิญกันอยู่ นั่นก็คือ แนวทางการปฏิบัติที่พระองค์บอกเลยว่า มันเป็นทางตัน พระองค์ชี้ให้เห็นทางปฏิบัติแบบสุดโต่งสองเส้นทาง ที่คนในยุคนั้นนิยมกันมากครับ สายแรกเลยก็คือการปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความสุขทางโลกให้เต็มที่ หรือที่เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค ส่วนอีกสายหนึ่งนี่ตรงข้ามเลยครับ คือการทรมานร่างกายให้ลำบากแสนสาหัส หรืออัตตกิลมถานุโยค แต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือ พระองค์เคยลองมาหมดแล้วทั้งสองทาง และทรงรู้แจ้งด้วยพระองค์เองเลยว่า มันไม่ใช่คำตอบ และนี่คือพระดำรัสที่ทรงพลังมากครับ ที่พระองค์ตรัสกับปัญจวัคคีย์ตรงๆเลย เป็นการปฏิเสธอย่างชัดเจน ต่อหนทางที่คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นเชื่อกันอย่างสุดหัวใจ เป็นเหมือนการประกาศให้รู้ว่า ทางที่พวกท่านกำลังเดินอยู่น่ะ มันคือทางตันนะ และเมื่อชี้ให้เห็นทางตันแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้ทิ้งให้ทุกคนเคว้งคว้างนะครับ แต่ได้มอบแผนที่ฉบับใหม่ ที่จะนำไปสู่ทางออกที่แท้จริงให้กับทุกคน สิ่งนั้นเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือที่เราคุ้นหูกันว่า ทางสายกลางนั่นเองครับ เป็นทางที่ไม่เอนเอียงไปทางสุดโต่งฝั่งไหนเลย แล้วมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือหัวใจของคำสอนในวันนั้นเลย เป็นเส้นทางแห่งความพอดี ความสมดุลที่พระองค์ทรงค้นพบด้วยพระองค์เอง เป็นทางที่ไม่ใช่การตามใจกิเลสจนเกินไป แล้วก็ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ลำบากจนเกินเหตุ แต่เป็นหนทางที่นำไปสู่ความสงบ และปัญญาที่แท้จริงต่างหาก แล้วทางสายกลางต้องปฏิบัติยังไงล่ะ ถ้าจะให้สรุปแบบเข้าใจง่ายสุดๆ เลยนะ มันคือการฝึกฝนใน 3 สเต็ปครับ ขั้นแรกคือศีลหรือการควบคุมการกระทำและคำพูดของเราให้ดีงามเรียบร้อย พอคุมอยู่แล้วก็มาขั้นที่ 2 คือสมาธิ คือการฝึกจิตใจให้นิ่ง ให้สงบและตั้งมั่น และสุดท้ายครับ พอจิตเรานิ่งแล้วก็ใช้จิตที่สงบนิ่งนั่นแหละ มาพิจารณาความจริงจนเกิดปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือการสรุปย่อของอริยมรรคมีองค์ 8 นั่นเองครับ และแล้วครับ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึง เป็นโมเมนต์ที่แสงสว่างแห่งปัญญา ได้สาดส่องเข้าไปในหัวใจของหนึ่งในผู้ฟัง ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ดวงตาเห็นธรรมเป็นครั้งแรกของโลก ท่ามกลางความเงียบครับ หลังจากที่พระพุทธองค์แสดงธรรมจบลง ปัญญาก็ได้บังเกิดขึ้นกับนักบวชท่านหนึ่ง ท่านได้เห็นความจริงข้อหนึ่งอย่างชัดเจนเลยว่า สิ่งใดก็ตามมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ความเข้าใจนี้มันผุดขึ้นมาในใจของท่านเป็นครั้งแรก และนี่คือพระอุทานที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งออกมาด้วยความดีใจสุดๆ เลยครับ อัญญาสิวตะโพโกณฑัญโญ ที่แปลว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ เป็นเหมือนเสียงประกาศยืนยันว่า สิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบ สิ่งที่ทรงพยายามสอน มันไม่สูญเปล่าแล้วนะ มีคนเข้าใจและเข้าถึงได้แล้วเป็นคนแรก นั่นก็คือท่านโกณฑัญญะนั่นเอง ในวินาทีนั้นเองครับที่ประวัติศาสตร์ต้องบันทึกไว้ ท่านโกณฑัญญะได้กลายเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบันองค์แรกในพระพุทธศาสนา พูดง่ายๆ คือเป็นมนุษย์คนแรกเลยครับ ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม จากการฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยตรง และก็จากพระอุทานของพระพุทธเจ้านี่แหละครับ ที่ทำให้ท่านโกณฑัญญะได้รับคำนำหน้าชื่อว่าอัญญา ซึ่งแปลตรงตัวเลยว่า ผู้รู้แล้ว ชื่ออัญญาโกณฑัญญะเลยเป็นเหมือนกับอนุสรณ์ที่บันทึกช่วงเวลาแห่งการบรรลุธรรมครั้งประวัติศาสตร์นี้เอาไว้ เท่มากๆเลยนะครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะการบรรลุธรรมของท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น จุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล ในเวลาต่อมาครับ พระธรรมเทศนากัณฑ์แรกในประวัติศาสตร์นี้ ก็เลยได้รับการตั้งชื่อว่า ธรรมจักกปวัตตนสูตร ซึ่งมีความหมายที่ลึกซึ้งมากนะครับ แปลว่า พระสูตรว่าด้วยการหมุนวงล้อแห่งธรรมให้เคลื่อนไปข้างหน้า เป็นชื่อที่บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างทรงพลังจริง ๆ ลองนึกภาพเปรียบเทียบดูสิครับ มันทรงพลังมาก ในยุคนั้นน่ะ พระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะประกาศศักดา ด้วยการเคลื่อนทัพ หมุนกงล้อรถศึก เพื่อแผ่ขยายอาณาจักรใช่ไหมครับ แต่สำหรับพระพุทธเจ้า วงล้อที่พระองค์เริ่มหมุนในวันนั้น คือธรรมจักร หรือวงล้อแห่งธรรมะ ที่ไม่ได้เคลื่อนด้วยกำลังทหาร แต่เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยปัญญาและความเมตตา เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล และผลลัพธ์ที่ตามมาทันทีก็คือ ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ขอบวช และกลายเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาเลยครับ และหลังจากนั้นไม่นาน สหายอีกสี่ท่านที่เหลือก็ได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ขอบวชตามกันไป จนเกิดเป็นพระสงฆ์หรือชุมชนแห่งการตื่นรู้แห่งแรกของโลกขึ้นมานั่นเอง และนี่คือคำถามที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับ ว่าจากจุดเริ่มต้นที่ดูเล็กมากๆ ในวันนั้น ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน การแสดงธรรมให้คนฟังแค่ห้าคน มันกลับกลายเป็นการหมุนวงล้อแห่งธรรมที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งยังคงหมุนต่อไป และมอบแสงสว่างให้กับชีวิตผู้คนนับล้านล้านคนทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไง นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งและน่าขบคิดตามจริงๆ ครับ